ของวิเศษแห่งโลกมิดเดิลเอิร์ธ พาลันเทียศิลาส่องหล้า Palantiri หรือพาลันเทียนั้นเป็นสิ่งวิเศษประจำตระกูลของราชวงศ์ชาวดูเนไดพลัดถิ่น กล่าวกันว่าพาลันเทียนั้นเป็นลูกแก้วทรงกลมสมบูรณ์แบบสีดำสนิท มีขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละดวง โดยมันได้ถูกสร้างขึ้นโดยเหล่าเอลฟ์แห่งนครฟากฝั่งทะเลตะวันตก เพื่อมอบเป็นของขวัญให้แก่เหล่าชาวนูเมนอร์ผู้ศรัทธา ในยุคที่ชาวนูเมนอร์ส่วนมากเอาใจออกห่างทวยเทพ พาลันเทียนั้นมีฤทธิ์อำนาจที่จะสามารถติดต่อซึ่งกันและกันได้ โดยผู้ที่จ้องมองมันจะสามารถมองเห็นเรื่องราวที่อยู่โดยรอบของศิลาดวงอื่นๆ แต่กล่าวกันว่าหากผู้นั้นมีพลังจิตอันแข็งแกร่ง ก็จะสามารถเพ่งพิศเห็นในสิ่งที่ตนต้องการได้ ศิลาที่ถูกมอบให้ชาวนูเมนอร์มีด้วยกันถึง7ดวงด้วยกัน โดยศิลาดวงแม่ของศิลาทั้ง7นั้นตั้งอยู่ที่หอคอยอวันโลเน่บนแผ่นดินแห่งทวยเทพ ในช่วงเวลาที่ชาวนูเมนอร์ฝ่ายราชสำนักกระทำการอันโหดร้ายแก่ฝั่งเหล่าผู้ศรัทธา พวกเขาได้ใช้อำนาจของพาลันเทียทั้ง7ติดต่อหากันอย่างลับๆเพื่อผ่านช่วงเวลาอันมืดมนไปได้ พาลันเทียนั้นจะสามารถแสดงให้เห็นแต่เพียงภาพเท่านั้น มิอาจส่งต่อเสียงสำเนียงใดๆได้ เมื่อครั้นอาณาจักรนูเมนอร์ล่มสลายลงไป เอเลนดิลได้นำศิลาทั้ง7พร้อมหน่ออ่อนแห่งต้นนิมรอดพฤกษาขาว เดินทางมาสู่แผ่นดินมิดเดิลเอิร์ธ เมื่อทำการก่อตั้งอาณาจักรเหนือใต้ อานอร์และกอนดอร์เป็นที่เรียบร้อย ศิลาได้ถูกแจกจ่ายออกไป โดยเอเลนดิลเก็บเอาไว้3ดวง มอบให้โอรสทั้งสองเก็บรักษาไว้4ดวง ศิลาทั้ง7ได้ถูกนำไปประดิษฐานดังที่ต่างๆต่อไปนี้ ดวงแรก ศิลาแห่งเอมินเบไร อยู่ที่หอคอยเอลอสทิลิออน หอคอยอันสูงที่สุดในหมู่หอคอยทั้งมวล โดยกิลกาลัดกษัตริย์ของเหล่าเอลฟ์โปรดให้สร้างขึ้นแก่กษัตริย์เอเลนดิลผู้เป็นสหายของพระองค์ กษัตริย์เอเลนดิลได้เสด็จมาที่หอคอยนี้บ่อยครั้ง เพื่อจ้องมองไปยังฝั่งทะเลตะวันตกด้วยความหวนอาลัยถึงแผ่นดินเกิด เชื่อกันว่าในบางครา พระองค์สามารถมองเห็นไปไกลถึงหอคอยอวันโลเน่ อันเป็นที่สถิตแห่งศิลาดวงแม่ สองดวงต่อมาตั้งอยู่ในอันนูมินัส นครหลวงแห่งอานอร์ และหอคอยอมันซูนที่รู้จักกันในภายหลังว่าเขาเวเทอร์ท็อป ส่วนอีก4ดวงนั้นตั้งอยู่ที่แดนใต้ นั่นก็คือนครมีนัสอานอร์ มินัสอิทิล ออสกิเลียส และหอคอยออทังแห่งไอเซนการ์ด อานอร์และกอนดอร์ได้ใช้ศิลาเหล่านี้เพื่อติดต่อหากัน ภายหลังจากการสิ้นพระชนม์ของอิซิดัวทำให้อานอร์อ่อนแอและแตกออกเป็น3อาณาจักร ศิลาแห่งอมอนซูนได้เป็นเหตุให้เกิดการรบพุ่งแย่งชิงกันระหว่างอาณาจักรทั้ง3โดยเฉพาะสงครามระหว่างลูดาวและคาโดลัน จนในที่สุดเมื่ออาณาจักรอังมาได้เรืองอำนาจขึ้นและยกทัพใหญ่มาปิดล้อมเขาเวทเทอร์เอาไว้ เหล่าชาวดูเนไดได้พ่ายศึก หอคอยอมอนซูนถูกเผาทำลาย อาเวเลกษัตริย์อาเทไดองค์ที่8ได้สิ้นชีพในการศึก แต่ศิลาแห่งอมอนซูนได้หลุดลอดเงื้อมือของพวกผีร้ายไปได้ ศิลาได้ถูกย้ายไปประดิษฐานณกรุงฟอร์นอส นครหลวงของอาณาจักรอาเทได เมื่อถึงรัชสมัยของอาเวดุย กษัตริย์อาเทไดองค์ที่ 15 และนับเป็นองค์สุดท้าย กรุงฟอร์นอสถูกวิชคิงแห่งอังมาตีแตก กษัตริย์อาเวดุยหลบหนีขึ้นเหนือเพื่อไปหลบภัยอยู่กับชาวมนุษย์หิมะลอสซอตโดยพระองค์ได้นำศิลาแห่งอันนูมินัสและอมอนซูนติดตัวไปด้วย จนเมื่อคีดันส่งเรือแห่งความช่วยเหลือมารับ พระองค์จึงนำศิลาทั้งสองขึ้นเรือไป แต่เมื่อถึงยามค่ำคืน เรือได้ถูกพายุหิมะโหมกระหน่ำจนไปติดบนธารน้ำแข็งและอับปาง อาเวดุยและศิลาทั้งสองจึงได้จมลงสู่มหาสาครและสูญหายไปตลอดกาล เวลานี้ศิลาแห่งแดนเหนือจึงเหลือแต่เพียงที่เอลอสทิลิออนในความพิทักษ์รักษาของคีดัน ส่วนเรื่องราวของศิลาแดนใต้นั้น ในรัชสมัยของเอดาคา กษัตริย์องค์ที่ 21 เขาได้ถูกเจ้าชายคาสตาเมียก่อกบฏเพื่อปราบดาภิเษกขึ้น ส่งผลให้กรุงออสกิเลียสถูกปิดล้อมและเผาทำลาย หอโดมแห่งดวงดาราอันเป็นที่สถิตของศิลาแห่งออสกิเลียสได้หักโค่นลง ศิลานั้นได้จมหายไปในสายน้ำและไม่ได้ปรากฏขึ้นอีกเลย ในหลายรัชกาลต่อมา วิชคิงแห่งอังมาได้ถูกเจ้าชายเออานูและพลายเจ้ากอฟินเดลขับไล่ไปจากแผ่นดินเหนือ มันได้กลับไปสั่งสมกำลังอยู่ภายในมอร์ดอร์ เมื่อสบโอกาสมันจึงยกทัพผ่านคิริตอุงโกมาโจมตีนครมินาสอิทิล จนเวลานี้นครมินาสอิทิลได้เปลี่ยนชื่อใหม่กลายเป็นมินาสมอร์กูลเมืองแห่งภูตผี ศิลาแห่งมินาสอิทิลจึงได้ถูกชิงไปและเคลื่อนย้ายไปตั้งอยู่ที่หอคอยบรัดดูนภายใต้เงื้อมมือของเจ้าอสูรเซารอน เมื่อมาถึงยุคปลายของสงครามแห่งแหวน ศิลาจึงเหลือเพียง4ดวงเท่านั้น ศิลาแห่งเอลอสทิริออนได้ถูกคีดันรักษาไว้เป็นอย่างดี ศิลาแห่งหอคอยออทังได้ตกแก่สรุมาน ผู้เข้ายึดครองไอเซนการ์ดเป็นที่พำนักแห่งตน ส่วนศิลาแห่งมีนัสอานอซึ่งถูกเปลี่ยนชื่อเป็นมินัสทิลิสนั้น ได้อยู่ในความดูแลของเดเนทอร์ เสนาบดีแห่งกอนดอร์ และศิลาดวงสุดท้าย ศิลาแห่งมีนัสอิทิลได้ตกแก่มือของจอมมารเซารอน และถูกมันใช้เป็นเครื่องมือในแผนการชั่วร้าย ซารูมานผู้คิดคดทรยศได้ใช้ศิลาแห่งออทังเพื่อติดต่อกับเซารอน เมื่อนั้นเจ้ามารร้ายจึงล่อลวงให้ซารูมานไปสวามิภักดิ์ต่อมัน ภายหลังเมื่อไอเซนการ์ดถูกเหล่าเอ็นมนุษย์ต้นไม้ตีแตก ศิลาได้ร่วงหล่นลงมาจากยอดหอคอยและได้ถูกเปเลกินตุกสหายฮอบบิทของโฟรโดแบ็กกินเก็บได้ แต่แกนดัฟก็ได้ริบไปจากเขาอย่างเร็วไว ในคืนนั้นเปเรกินได้ลักเอาศิลามาจากแกนดัฟด้วยความกระหายใคร่รู้ เมื่อเขามองไปภายในดวงแก้ว นาสกูลและเซารอนได้ปรากฏตรงหน้า มันได้เค้นถามเขาว่าเขาคือผู้ใด จอมมารได้ทรมานจิตของเปเรกินเพื่อให้ตอบความมัน เป็นโชคของเหล่าพันธมิตรที่แกนดัฟตื่นมาพบเสียก่อน เปเรกินจึงยังไม่ได้บอกความใดต่อเซารอน แต่นั่นก็เป็นเหตุให้จอมมารส่งนาสกูลข้ามลำน้ำมาเพื่อสืบข่าว ครั้นเมื่อแกนดัฟสังเกตเห็น เขาจึงมอบศิลาแห่งออทังให้แก่อารากอน และเร่งรีบพาเปเรกินไปยังมินาทิลิสเพื่อออกห่างจากศิลา ด้วยว่าเปเรกินอาจจะคลุ้มคลั่งขึ้นมาเมื่อใดก็ได้ และหากเขาได้สัมผัสศิลาอีก หนนี้อาจหยุดยั้งได้ไม่ทันการ ฟากฝั่งของลอร์ดเดเนทอร์เสนาบดีแห่งกอนดอร์เขานั้นก็ได้จ้องมองเข้าไปในดวงศิลาแห่งมินัสอานอร์เพื่อที่จะเพิ่มพูนความรอบรู้ในสรรพสิ่งให้แก่ตนแต่เมื่อดวงแก้วอีกลูกอยู่ในมือของจอมมารมันจึงบันดาลให้เขามองเห็นแต่สิ่งที่จอมมารต้องการเดเนทอร์ได้มองเห็นแต่ความพินาศและความตายเซารอนต้องการให้เขาเห็นแต่เพียงว่าอิสรชนชาว Middle-earth นั้นไร้ซึ่งความหวังใดๆในชัยชนะเดเนทอร์จึงกลายเป็นคนวิปลาสขาดเขลาจนเมื่อมินัสทิลิสถูกทัพแห่งมอร์ดอร์ปิดล้อมเดเนทอร์ก็เพ้อคลั่งถึงกับจะเผาฟาราเมียบุตรชายคนเล็กทั้งเป็นในที่สุดเดเนทอร์ก็ได้ถูกไฟของตนเองผลาญจนสิ้นชีพด้านกษัตริย์เอเลซาเอสเตลอารากอนครั้นเมื่อเอาชนะสงครามที่ทุ่งเพเลนอร์หน้านครมินาทิลิสได้สำเร็จพระองค์ได้ใช้ศิลาแห่งออทังล่อหลอกจอมมารให้เพ่งมองมาแต่ที่ตนส่งผลให้ฮอบบิทหนุ่มโฟรโดแบ็กกินนำแหวนไปทำลายณใจกลางภูมรณะโอโรดูอินได้เป็นผลสำเร็จเมื่ออาณาจักรมอร์ดอร์ล่มสลายไปพร้อมกับจอมมารศิลาแห่งมินัสอิทิลที่มันครอบครองไว้ก็ถูกทำลายลงไปด้วยภายหลังจากจบสิ้นสงครามแห่งแหวนผู้ถือแหวนทั้งสองได้ออกเรือเพื่อเดินทางไปยังวาลีนอร์เขาได้เดินทางร่วมกับพ่อมดขาวและเหล่าพรายเจ้าในการนี้ศิลาแห่งเอลอสทิริออนก็ได้ถูกนำกลับไปยังวาลีนอร์ด้วยดวงแก้วแห่งมิดเดิลเอิร์ธแบบนี้จึงเหลืออยู่เพียงสองคือศิลาแห่งออทังและศิลาแห่งมินัสอานอร์ เรื่องราวของพาลันเทียศิลาส่องหล้าจึงจบแต่เพียงเท่านี้ ก็จบเรื่องของของวิเศษนะครับชิ้นแรกนะครับพาลันเทียไปแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันต่อดีกว่านะครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกนะครับส่วนคลิปนี้ครับถ้าถูกใจอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครใจดีกดแชร์ให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงตอนนี้ยักษ์ต้องขอตัวไปก่อนแล้วล่ะครับขอบคุณทุกคนมากๆสวัสดีครับ